อันนี้เดินออกมารอบซอยนะเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวมือสองนะของกินฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้อันนี้ให้ให้ดูบรรยากาศน,นะครับตลาดนัดอ่าพระประแดงอพเขศนะครับวันอาทิตย์ก็ามาเดินได้นะครับชิวๆ มาหาของกินมาหาเสื้อผ้านะครับ40บาทเลยแลยผมไม่ดูเยี่ยมแบาทสิบบาทแข็งถูกมากด,ดูละลอยนะครับเท่าที่ผมดูนะครับเห็นเหินชาวเพื่อนบ้านชาวสังกัดชาวพาม,าม่าเมียนมาพี่น้อง เพื่อนๆบ้านเราอะครับเยอะนะเยอะมากล้วจุดขายผมว่าก็น่าจะขายจุดกลุ่มกลุ่มนี้แหละตัวละแปดสิบโอเคตัวละแปดสิบของเก่า

เก้าบาทนะครับนีปว้อเข่าเรกทขอนารยกรูอตัองทาที่ต้องการอย่ากที่ตร ผมจะพยายามให้ดูว่าเออตรงส่วนนี้เขาก็จะขายเสื้อผ้าประมาณเสื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองนะครับตัวละสิบยี่สิบบาทฝั่งนี้เนี่ยสิบบาทครับเพื่อตดดดัวละสิบบาทถือว่าถูกมาก ไ่ได้ไค่ะ,ะชนอะไรอ่ะเเดินห้องในดีกว่าเราหมุนหน้าหมุนหลังแล้วชนคนอื่นเขาเบาไมมจ้าบริเว5นะครับก็แนะนําอีกตลาดนะครับตลาดข้าปลาแดงอาเขตนะครับอันนี้ก็มาบุกตลาดเสื้อผ้าเข้ามากกว่านะครับมือสองก็มีส่วนด้านหน้านิดเดียวไม่มากนะครับ ส่วนเางเกงตัวละร้อยเสื้อผ้าตัวละร้อยนะครับมันมีส่วนตรงนั้นส่วนนึงที่เป็นอานี้ก็ประมาณสี่สิบตัวละร้อยสี่สิบตัวละร้อยสุดว่าตรงนั้นมันจะตัวละสิบบาทครับแต่ว่าเสภาอผ้าค่อนข้างเก่านะดูละมันสิบบาทก็จริงอ่ะแต่มันเก่า ก็สิบบาทครับตัวละสิบบาทเนี่ยเนี่ยตัวนึงตัว,ล,ตวละสิบบาทนะแต่ว่าอเออไอ้อส่วนของเกมมันเก่าแต่ว่าเสื้อมันใหม่อยู่นะเนี่ยเสื้อตัวละสิบบาทนะถามว่ามันดีไหมมันก็ก็โอเคทนะัสิบบาทเองนะครับเนี่ย มันจะเป็นโลโก้ของไทยประกันชีวิตอะไรประมาณนีนเน้เนี่ยเสื้อเกาหลีเสื้อชุดนอนนะครับอ่าสิบาท20บาทนะครับยังแพงหน่อยก็ตัวละร้อยนะนยตัวละ20บาทนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นเสือ้อผ้าประมาณเสื้อผ้าค่อนข้างใหม่นะใหม่บ้างเก่าบ้างนะตัวละห้าสิบของมแล้วเปวกนการขายีบริรัทองไรเาลงรหมเ่มาลดราคา วันนี้ก็จะพาเดินให้ทั่วนะครับถือว่าเดินดูตลาดแล้วกันะะนะครับแนะนําตลาดในตลาดหนึ่งนะพระประแดงอารเขตในวันอา,อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ประมาณ4ี่ห้าโมงแล้วตอนนี้แดดก,ก็ยังร้อนอยู่นะวันนี้ไม่หนาวนะครับ เกียงก็ร้อยก็เก้า,อ,มมาอันนี้ค่อนข้างจะเป็นเสื้อผ้าใหม,ยหม่ยาหอมสมุนไพรอันนี้ค่อนข้างจะเป็นเสื้อผ้าใหม่ยาหอมวัดโบย,ยาหอมสมุนไพรยาหอมร้อยแปดอ่ะอาสมุนไพรฟรีเจสซี่เลยคุณน้องมายาหอมสีเจือเขียวเี่ยหอมอ่ะเป็นอะไรนี้แตกแ,แลกไสุดงลงนอนฟรีตัวละร้อยนะครับฟรี <120. S 2> ร้อยยี่สิบแต่นี่สองกดเลยหอมอ หอมชื่นใจดีนะหอมๆตอนผมมาครั้งก่อนนะตรงนี้ขายช่อผ้าแบบสุดดยมไ้เลคือเยอะมากอ่ะคุณชมไปเลยหอมชื่นใจสวัสดีครับตรงนี้ขายลำโพงบูทูตนะครับลำโพง DIY นะครับผมมองไม่เห็นเลยขอโผล่นิดนึงได้ไหมเนี่ยน่าจะเป็นลำโพงประมาณนี้นะครับลำโพง DIY ยาดมตะมุดไทรตัวร e like, so ้อยนะจะอยู่ฟรีฟรีคาปรีคาปรีคาปรีโอเคนะครับอาจจะพูดภาพพูดภาพนะขออภัยด้วยนะวันนี้วันนี้เดินแบบเหมือนเราเดินกันเองแล้วกันนะครับผมไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะประมาณเจ็ดสิบบาทยาหอมสมุดไทรยาดมตะมุดไทรฟรีเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดหอมชุ่มใจ เก่งยีนแปดสิบหนอ่งเก่งตัวละร้อยมาเรื่อมาเ่ยือเชิดตัวละร้อยยาวมาถึงนี่เลยนะโอ,โอ้ยยาวมาถึงนี่เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมพาเดินดย,ยาวๆเลยดีกวา่า สนใจเสื้อผ้านะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับตลาดท่าประแดงอาเขตเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมของเสื้อผ้านะครับผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับผู้ชมวันนี้เดินเที่ยวกันนะตลาดเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะที่นี่ก็ไม่แพงนะครับตัวละลอย เยืดก็ปลอยนะเหมือนเดินตลาดนัดต่างจังหวัดนะครับมันก็เยอะอยู่นะด้านในเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับกระเป๋าน้ำหอม ฝั่งพระประแดงอเขตนี่ก็จะเป็นที่ชาวพี่น้องเกิื่อนบ้านนะครับมาทำงานที่นี่เยอะอยก็จะขายดีนะคิดว่านะจะเดินสุดนะครับแล้วก็จะเดินต้อมาฝั่งนี้นะตัวละร้อยเองเสื้อตัวละห้าสิบาทกางเงยินตัวละร้อยนะครับ คลิปยาวก็จะตัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้เดินชมแล้วกันนะฝั่งนั้นในจะมีของกินขายกนะันนะนี่นี้ก็จะเป็นที่โค้งๆมาตรงนี้โอะไรนะอ๋อที่มันเคสโทรศัพท์นะติดฟิล์มนะ ตัวสี่สิบสามตัวร้อยนี่ก็จะมาสุดตรงนี้นะครับสุดตรงนี้แล้วก็โค้งมาทางนี้มาขายมาถึงนี่เลยเนาะไม่เคยเดินมาสุดนี่เลยวันนี้ครั้งแรกนะครับที่ผมเดินมาสุดตนะัวละหกสิบนะครับ ล้รอยเก <c oughs> <c oughs> งก็ร้อยเดียวนะครับอุ้ยปวดแขนเนี่ยหาเด็บเกินหาจังมันก็ตัวละร้อยนคะรับ <c oughs> ตัวละแปดราบาทอนนัทเททยอันนี้มันเป็น,นไปไเสือ้อราคาไม่แพงนะตัวละแปดเก้าบาทตัวละร้อยก็มีนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับตลาดพระประแดงอาเขตนะครับในช่วงวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ขายเสื้อผ้านะครับเป็นส่วนที่อยู่ริมสุดของตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ ตัใจเสื้อผ้านะครับมีทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งมือสองมือหนึ่งนะครับของใช้ต่างๆเริ่มต้นก็ประมาณสิบบาท2ี่สิบาทนะครับไปจนถึงหลักร้อยนะอันนี้ก็จะเป็นประมาณเสื้อผ้าใหม่นะครับก็หลักร้อยเหมือนกันครับห้าสิบบาทเนะี่ย หยืดต่างๆเนะนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละยี่สิบบาทนะหาสั้นนะครับยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาททั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นเสื้อยือดแล้วก็เป็นพวกเสื้อทำงานต่างๆนะครับค,คนซื้อเยอะนะเด,ด,ดี๋ยวเผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ <laughs> 20บาทนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยครับทั้งทั้งทั้งร้านนี้20สิบาทนะครับร้านนี้นะครับก็เป็นเสื้อผ้าราคาไม่แพงนะครับสําหรับใส่ทํางานใส่อยู่บ้านนะครับบางคนก็คิดว่ามันมันอาจจะไม่ดีมันสกปรกนะครับแต่ว่าสําหรับคนไม่มีตังค์ก็คือมันเป็นของมีค่าสําหรับเขานะครับ <horse> อันนี้เราไม่บูลลี่กันนะครับ <cor> บางทีก็ เราต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่ในเขตของกรุงเทปนะครับเนถุงเท้ารองเท้านะครับคู่ละสิบบาทอันอนี้มันเป็นถุงเท้านะเ,เดี๋ยวผมดูนิดนึงครับอันนี้ถุงเท้าสิบบาทนะครับ นี่สินะครับแล้วก็วรุงนั้น1ิบบาทนะถุงเท้าสิบบาทนะครับอ่าวันนี้พาเดินตลาดพระประแดงอาเขตน,นะครับบางคนอาจจะดูคลิปเพิ่งจะมาถึงนะก็ามาเดินในส่วนของที่เป็นเสื้อผ้านะครับจริงแล้วมันเป็นตลาดมือสองนะแต่ว่าอยู่ริทด้านหน้าไม่เยอะนะครับผมก็เลยพาท่านผู้ชมเดินยาวนะครับเพื่อ มาดูตลาดเสื้อผ้าบ้างนะครับเดี๋ยวเราเดินกลับนะครับตอนนี้ตอนนี้น่าจะประมาณ5โมงตลาดเสื้อผ้าก็จะมีทั้งโอ้ยมือหนึ่งมือสองนะครับ มีทั้งราคาประมาณร้อยแล้วก็ 50, ห0าสิบยี่สของใหม่ของแท้นะครับเนี่ยไปเราเดินออกบูด,ด้านหน้านะครับตรงกลางก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะเหมือนคนไม่ค่อยมาตั้งร้านนะครับตรงแถวแถนี้จะมีอยู่ริมสุดเยอะ ละร้อยนะครับเสื้อของกระเชาะองเ้าร้อยแปดสิบนี่รับส่วนของเสื้อผ้าตลาดพระประแดงอาเขตนะครับท่านผู้ชม มีห้าสิบมีร้อยหนึ่งส่วนอยู่ตรงกลางนะั้นเป็นตลาดเหมือนตลาดมือสองอะตลาดเสื้อผ้ามือสองอะครับพวกนี้มันได้เพราะว่ามันกล้เข้ามาเพย่อขา,ายได้นะเดี๋ยวพอไม่ใช่นะ ลองตับหลังนะครับ ต้เดินให้ทั่วนะครับจะได้เห็นว่ามีาเขาข่ายอยู่ส่วนไหนบ้างนะครับคนน้นก็จะแบกกับเพืนกันแบบนี้นะครับไปเราเดินกลับไปที่เก่านะครับเพราะว่า ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนเสื้อผ้านะครับส่วนอยู่ด้านหลังนะครับนออ่นะครับคนเยอะจริงนะครับคนไม่ใช่น้อย,น,อยนะคือทุกในตลาดเนี้ยมันมีทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอาหารการกินพวกผัดสด,อา,าสดอาหารสดอาหารสาเร็จรูปต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะ ที่มีอยู่ไม่มากนะครับก็เหมือนเป็นการเรียกลูกค้ามาตู้มั็มีค่าเขากันไปนะหลักๆเลยน่าจะเป็นของกินแล้วก็เสื้อผ้ามือสองนะครับของกินเยอะเลยตลาดนี้ก็คือมามาเดินแล้วก็ได้ทั้งของกินแล้วก็ได้ทั้งเสื้อผ้านะครับแล้วก็ของเก่ามือสองนะครับดีมบรรยากาศแบบโอ้โหคือย่านนี้มันเป็นย่านที่ชาว เพื่อนบ้านนะครับต่างด้าวต่างๆ,างๆเขาอยู่กันเยอะนะนะครับก็คือจุดขายจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับท่านที่ชอบอซื้อเสื้อผ้าซื้อของของกินที่ไม่แพงนะครับนะนะครับเนี่ยพวกนี้มาละสิบบาทสิบ้าทสิบาท,บาท,บาทห้าบาทซื้อกันเต็มเลยนะเนี่ยคือคัดมากนะครับบรรยากาศไม่ต้องบอกว่าคือคักจริงๆคนนี่เยอะคนเยอะนะของไม่ค่อยเยอะนะ ของเก่าไม่ค่อยมากอะไรมากมายนะของเก่าไม่ได้ว่ามันเยอะนะครับมีไมี่มีไม่ค่อยมากนะแต่ว่าคนเดินหน่ยเยอะมากนะครับไปมึไปเดินดูบรรยากาศข้างในรอบนึงแล้วกันอันนี้เดินออกมารอบซอยนะ เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวมือสองครับกินฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้วันนี้ให้ให้ดูบรรยากาศนะครับตลาดนะัดอ่าพระประแดงอาเขตนะครับวันอาทิตย์ก็มาเดินได้นะครับชิวๆมาหาของกินมาหาเสื้อผ้านะครับสี่สิบบาทเดี๋ยวตรงน้ดู าบ้าบ้าแงมากลอยครับเท่าที่ผมดูนะครับเห็นเห็นชาเพื่อนบ้านชาว่างดาชาพม่าเมียนมาที่น้องเพื่อนเบ้านเราอะครับเยอะนะเยอะมากแล้วจุดขายรู้ว่าก็น่าจะขายจุดกลุ่มกลุมนี้แหละ ตัวละแปดสิบเตียต uh ัวละแปดสิบของเก่าสองชรายยี่สิบบาท ขาย20บาทเรียบร้อยอลองกระดูกคาเตอรประดานเพื่อรอดคุณพงปลอดภัยดแก้ปวดภายได้บางทีนก็จะได้ถึงจริงจริงนะครับเอาไปละลอยนะครับ5บาทาบาทนะครับท่านที่ปวดออเปวด่วดปวา เรียลังากทีต้การทายวันที่ต้นรมาราคาเราได้เ็ก้าบาทเจ็ก้าบาทนะครับเดินททนนี้ทางมาจยเพื่อลวดคุณนาพ่ลวดเห้วดได้เริเจ็ดเ้าบาท